ไม่ใช่สายไฟสายเคเบิลใช่ไหมลงดินน่ะ ซึ่งมันเป็นปัญหามากที่มันรกรุงรังเพราะมันมีหลายเจ้าต่างคนต่างเดินเนี้ยก็อยู่เราก็ดำเนินงานขับเคลื่อนไปแล้วนะ ก็ หลายจุดก็ได้เอาลงใต้ดินแล้วแล้วก็มีการ ลดปัญหาไปได้หลายจุดแล้วครับ ก็คิดว่าปีหกห้าก็จะทำให้ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับก็จะทำให้ดียิ่งขึ้น สุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ ห้าจี ครับซึ่งเรา ได้ผลักดันให้นำ ห้าจี มาใช้ ให้เกิดประโยชน์ในภาคส่วนต่างๆนะเพราะวันนี้เรารู้ว่าเรามีเทคโนโลยี ห้าจี แล้วแต่ว่า ประชาชนก็ยังใช้แค่เป็นสมาร์ทโฟนนะเป็นมือถือในการ ติดต่อข้อมูลแต่จริงมันมี use case หรือมีประโยชน์ที่จะใช้ได้อีกเยอะนะครับซึ่งนี่เป็นหน้าที่ของกระทรวงต้องส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ สตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยเข้ามา ทำธุรกิจตรงนี้แล้วก็ไป service ให้กับหน่วยงานต่างที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ซึ่งอย่าง ที่เราชัดที่สุดเพิ่งเปิดไม่นานก็เช่นที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับทำเป็น Smart Hospital ใช้ระบบ ห้าจี ในการติดต่อสื่อสารทางการแพทย์นะครับในการแลกข้อมูลต่างๆแล้วก็มีอีกหลายเรื่องนะครับในด้าน ห้าจี ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นผลงานที่เป็นรูปธรรมที่วันนี้เทคโนโลยี ห้าจี ในประเทศไทยก็ ถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆของโลกนะครับที่มีการวางโครงข่ายและการนำไปใช้ประโยชน์กัน แต่ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ เป็นหน่วยงานในกำกับเราคือ เรื่องข้อมูลคือ จี บี ดี ไอ นะครับ มีการผลักดันให้มีการเชื่อมโยงข้อมูลเพื่อควบคุมโรคและการรักษาโรค ก็คือเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลต่างๆนะครับซึ่งวันนี้ในอดีตในโรงพยาบาลทุกคนก็ stand alone นะก็คือโรงพยาบาลไหนมีข้อมูลคนไข้คนป่วยรักษาพยาบาลก็จะเก็บไว้ที่ตัวเอง ครับเวลาคนไข้ ผู้ป่วยย้ายโรงพยาบาลข้อมูลไม่ตามไปนะครับก็เป็นปัญหาในการรักษาพยาบาลมากเวลาย้ายโรงพยาบาลซึ่งนี้เราก็แนวคิดว่า ต้องมีการทำ Big Data การเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลต่างๆเพื่อให้ระบบสาธารณสุขของเราเนี่ย ตอบโจทย์ของพี่น้องประชาชนเวลาเขามีการ ส่งต่อระหว่างโรงพยาบาลหรือบางคนย้ายที่อยู่นะครับจากโรงพยาบาลอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเนี่ย เราสามารถเชื่อมโยงข้อมูลในการรักษาพยาบาลในอดีตมาได้นะครับแล้วต่อท้ายก็คือต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อวางแผนทางด้านสาธารณสุขในการควบคุมโรคหรือการ จัดสรรงบประมาณต่างๆได้ในอนาคตเนี่ยนี่ก็ขับเคลื่อนไปแล้วเขาเรียกว่า Health Link นะครับซึ่งนี้ทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและปีหกห้าก็จะขยับต่อไปให้ให้ดีที่สุดนะครับ ให้คือเป้าหมายจริงๆก็คือว่า บัตรประชาชนหนึ่งใบเนี่ยไปรักษาโรงพยาบาลไหนก็ได้นะเพราะข้อมูลโรงพยาบาลของ เอาแล้วเทนของรัฐแล้วกันนะของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยต้องเชื่อมโยงข้อมูลกันหมด เชื่อมโยงข้อมูลถึงการรักษาพยาบาลแล้วก็สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลด้วยเพราะ ทุกคนมันมีสิทธิ์รักษาฟรีอะไรบ้างก็ต้อง ส่งข้อมูลมาใช้ให้ได้ซึ่งนี้เป็นหน้าที่ของทาง จี บี ดี ไอ แล้วก็กระทรวง ดิจิทัลนะครับที่ต้องขับเคลื่อนร่วมกับ กระทรวงสาธารณสุขและโรงพยาบาลต่างๆต่อไปครับ อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของรัฐวิสาหกิจที่เรากำกับนะครับก็คือไปรษณีย์ไทย ที่ผ่านมาเราเราได้ทำ สำเร็จแล้วคือการเปลี่ยน เปลี่ยนโครงข่ายไปรษณีย์ ให้เป็น digital service เพื่อให้บริการประชาชนที่เรียกว่า Electronic Logistics นะครับ วันนี้เราก็นำเทคโนโลยีดิจิตอล แพลตฟอร์มต่างๆมาใช้อย่างเต็มรูปแบบในการให้บริการไปรษณีย์นะครับ ถ้าถ้าสื่อไปดูที่องค์การไปรษณีย์ต่างๆเนี่ยการ การส่งของการติดต่อไปรษณีย์จะเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับในการจ่ายเงินการ แจ้งที่อยู่เอกสารเป็นระบบคอมพิวเตอร์หมดแล้วนะครับแล้วก็ ลงไปถึงการส่งสินค้าใช้ระบบบาร์โค้ด ในการส่งสินค้าซึ่งตอนนี้เราอยู่ในโครงการที่จะ วางพัฒนาต่อไปเป็นเรื่องของ sorter นะเครื่องคัดแยกพัสดุเวลาไปส่งจุดต่างๆก็ใช้เป็นดิจิตอลทั้งหมด เพื่อลดความผิดพลาดแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายของบุคลากรในการ ขนส่งนะครับรวมถึงเนี่ยที่ผมได้กล่าวไปก็คือมีเรื่องของการ ช่วยขนส่งสินค้าเกษตร ขนส่งสินค้าโอท็อปสินค้าจากต่างจังหวัดนะครับช่วยการค้าขายของภาคประชาชนรวมถึงขนส่งยาและเวชภัณฑ์ด้วยนะครับซึ่งนี้ก็ได้ปรับเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้จนวันนี้ไปรษณีย์ไทยก็มีความเข้มแข็งและพร้อมที่จะทำงาน ดูแลพี่น้องประชาชนและเปลี่ยนรูปแบบจากไปรษณีย์ ให้เป็น digital service ให้ได้นะครับ ไม่ใช่ระบบเดิมแล้วเราใช้ digital service แล้วคงจะขยายบริการไปให้มากกว่าแค่การขนส่งสินค้านะ อย่างเช่นอีคอมเมิร์ซเนี่ยเป็นภารกิจสำคัญที่ไปรษณีย์ได้ทำมาแล้วในตลอดปีที่ผ่านมา เพราะตอนช่วงผมได้คุยกันกับทางภาคใต้อย่างเงี้ยช่วงที่ผลไม้ออกเยอะ ลงลงลงไปติดโควิดแล้วไปซื้อไม่ได้ เขาก็ใช้วิธีให้ส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนี่นะผ่านระบบ